สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้มีหนึ่งตัวมาฝากกันนะครับเป็นเกมในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับของผมวันนี้ไปที่ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผม ตีหนึ่งสี่สิบห้าดาร์บี้เคาน์ตี้เจอกับนอริชซิตี้นะครับดาร์บี้ปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ครับมีอยู่ แปด แต้มจาก สิบ เกมในบ้านยังไร้ชัยครับห้าเกมเสมอสามแพ้สองส่วนนอริชซิตี้อยู่ที่ ยี่สิบ ครับมี แปด คะแนนเท่ากันเกมเยือน ห้า เกมชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งนะครับผม นะล่าสุดดาร์บี้เคาน์ตี้บุกไปแพ้ออกฟอร์ดยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง ครับส่วนทางด้านของนอริชก็เปิดบ้านแพ้บริสตอลซิตี้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยตามโจทย์แล้วนะครับมันอยู่ที่เสมอนะ เสมอที่ดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยผมมองว่าทางดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยยังถือว่าในบ้านเนี่ยโอกาสที่จะ มีแต้มนะครับยังมีความเป็นไปได้มากกว่านะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่เคยชนะใครนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยนอริชซิตี้เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะฟอร์มแผ่วลงไปเยอะมากๆนะครับเกมนี้อยู่ที่เจ้าบ้านครับว่าจะเสมอหรือว่าชนะได้นะครับ อย่างน้อยคือไม่แพ้แน่นะครับขอเชียร์ที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการนะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกนะครับรอบลีกเฟสนัดที่สามนะครับเป็นคู่ของไครัตนะครับพบกับปาฟอสนะครับไครัตเนี่ยในลีกเฟสเนี่ยเล่นมาสองนัดแพ้ทั้งสองนัดนะครับแล้วก็แพ้เละทั้งสองนัดเลยโดยนัดแรกเนี่ย เล่นไปเยือนแพ้ให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปหนึ่งประตูต่อสี่นัดที่สองเนี่ยเล่นในถิ่นนะครับแพ้ให้กับเรอัลมาดริดศูนย์ประตูต่อห้าขณะที่ทางด้านของปาฟอสเองก็ไม่ใช่ดีมากนักเล่นมาสองนัดเนี่ยมีอยู่แต้มเดียวนะครับ โดยเกมแรกเนี่ยปาฟอสเนี่ย บุกไปเยือนโอลิมเปียกอสและก็ทำผลเสมอมาได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนนัดที่สองเนี่ย เล่นในถิ่นนะครับและก็โดนบาเยิร์นมิวนิกนะครับบุกมาอัดห้าประตูต่อหนึ่งนะครับผมดูว่าเกมค่อนข้างสูสีนะครับออกได้ ทั้งสามหน้าตามโจทย์เนี่ยอยู่ฝั่งไหนก็ได้คู่นี้ผมวัดใจ ไปที่ เจ้าถิ่นอย่างไครัตดีกว่านะครับคู่นี้ให้เชียร์ไปที่ไครัตครับสวัสดีครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เป็นเกมการแข่งขันในรอบลีกเฟสครับ คู่ระหว่างบาร์เซโลนาจากสเปนพบกับโอลิมเปียกอสจากกรีซ ลงสนามเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ ซึ่งทางบาร์เซโลนานะครับผลงานที่ผ่านมานะครับก็ลงเล่นมา สอง นัด มีอยู่ สาม คะแนนนะครับ ยิง สาม เสีย สาม ส่วนทางโอลิมเปียกอสนะครับสองนัดที่ผ่านมาเก็บได้แค่คะแนนเดียวนะครับ ยังยิงประตูใครไม่ได้แล้วก็เสียไป สอง ประตูผลงานที่ผ่านมาของทั้งสองทีมนะครับ บาร์เซโลนา ห้า เกมชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง ครับ ล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านชนะจิโรนามานะครับ สองหนึ่ง ส่วนทางโอลิมเปียกอสเนี่ยชนะ สาม แล้วก็แพ้ สอง ครับ เกมล่าสุดก็บุกไปเอาชนะทาง เอ อี แอล ลาลิซ่ามานะครับ สองศูนย์ สถิติการเจอกันคู่นี้ สอง ครั้งนะครับ เป็นบาร์เซโลนาชนะ หนึ่ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน หนึ่ง เกมครับ เงื่อนไขวันนี้ก็ต้องให้บาร์เซโลนาเนี่ยชนะขาดลอยนะครับ ลุ้นประตู สาม ก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่สูงมากนะครับ แต่ดูแล้วก็มองว่ายังมีโอกาสนะครับ อย่างน้อยยืนพื้น สอง ประตูเนี่ย คิดว่าไม่น่าพลาดนะครับ กับขุมกำลังที่วันนี้ก็มีทั้งเปดรี้ แรดฟอร์ด ยาเมานะครับ ในบ้านเหนือกว่าเยอะนะครับ ก็โอกาสชนะขาดมีสูงครับ คู่นี้เลือกไปที่เจ้าถิ่นบาร์เซโลนาครับ
สวัสดีครับ เจอกันในวันนี้ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกหนึ่งคู่ครับ บียาร์เรอัลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนแมตช์ก็เป็นแมนซิตี้บุกไปดูดีกว่าแบบบังคับชนะมาก่อนเลยนะครับ ถึงจะรอดหรือว่าอาจจะแฮปปี้นิดหน่อยแล้วแต่สถานการณ์จะพาไปครับ บียาร์เรอัลจากลาลิกาสเปนนะครับแมนซิตี้จากศึกพรีเมียร์ลีกเอาจริงแล้วเนี่ย บียาร์เรอัลเนี่ยก็ถือเป็นทีมที่มีสง่าราศีพอตัวผลงานในลีกลาลิก้ารวมๆแล้วตั้งแต่ออกสตาร์ทซีซั่นเนี่ยนับว่าโอเคนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ากลับมาเป็นเต็งแชมป์อีกรอบหนึ่งเรื่องของผลงานในพรีเมียร์ลีกไม่ต้องพูดถึงยอดเยี่ยมมากครับตัวนักเตะนะครับทางฝั่ง บียาร์เรอัลเนี่ยวันนี้ไม่มีทางปอลกาบันเยสวิลลี่กัมบาร่าแล้วก็เช็คฟิตฮวนฟอยส่วนใหญ่ตัวเดิมๆครับความหวังสูงสุดเป็นนิโคล่าเปเป้ในแนวรุกนะฮะส่วนแมนซิตี้ครับขาดโรดรีรายานเอลนูรีนะครับที่หมดสิทธิ์ลงแน่นอนก็ไม่ได้กระทบมากครับเพราะว่าตัวสำคัญอย่างทิยานี่ไรเดอร์นะครับฟิลโฟเดนเจอร์มี่โดกูเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์เล่นได้หมดเลยครับในภาพรวมๆผมว่าทีเด็ดแมนซิตี้มีมากกว่าแม้บียาร์เรอัลจะแข็งแกร่งนะครับแต่มาตรฐานเรือใบสีฟ้าเนี่ยผมมองว่าเป็นอีกระดับหนึ่งเลยแท็กติกกุนซือก็เช่นเดียวกันในท้ายที่สุดแล้วประตูเดียวรอดประตูเดียวรู้เรื่องยังมองว่าเรือใบสีฟ้ามีสิทธิ์ทำได้มากกว่าแล้วกันครับมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าจะทำได้ดีตามเป้านะครับขอมองไปที่ทีมเยือนแมนซิตี้ครับและนี่คือทั้งหมดของพวกเราครับมีความสุขและเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ